สวัสดีนะคะ วันนี้เมนูแนะนำนะคะ แกงคั่วส้มผักบุ้งไก่นะคะ นี่นะคะ นี่ นี่เราจะแกงแกงส้มผักบุ้งไก่นะคะ เราใช้เนื้อไก่นะคะ เราใส่พริกแกงนะคะ ตามลงไป พริกแกงนะคะ ตามลงไปค่ะ แล้วก็ลูกมะกรูดนะคะ ค่ะ ให้เดือดพัก ให้เดือดเยอะๆเลยนะคะ จะมีเนื้อไก่กับผักบุ้ง อุปกรณ์ก็เป็นพริกแกงนะคะ เครื่องปรุงรสค่ะ เครื่องปรุงรส น้ำปลา น้ำตาลทราย มะกรูดนะคะ เราต้องใส่นะคะ แกงคั่วส้ม แกงคั่วส้มไก่ อันนี้เราแกงคั่วส้มไก่นะคะ ค่ะเดือดแล้วนะคะ เป็นเมนูแนะนำนะคะ เมนูแนะนำของเราก็คือแกงคั่วส้มไก่นะคะ แกงคั่วส้มไก่ หนึ่งก็มีผักบุ้ง มีกะทิ มีกะทินะคะ พริกแกงนะคะ น้ำตาลทราย น้ำปลา เครื่องปรุงรสทุกอย่าง ที่แล้วแต่ใจชอบนะคะ เครื่องปรุงรส อันนี้ก็เดือดมากนะคะ เดี๋ยวเราจะตักใส่ถ้วยนะ คลิปของเราเป็นคลิปแนะนำ คลิปสั้นๆนะคะ จะไม่ยาว แนะนำแต่ละวันว่าเราจะทำ อะไรบ้างนะคะ อันนี้เราก็ปิดคลิป เพราะว่าเขาเดือด เดือดแล้วนะคะ สุกแล้วนะจ๊ะ สุกแล้วค่ะ เราก็ตัก ปิดนะคะ อันนี้เราก็จะตัก ใส่ถ้วยนี้เลยนะคะ ใส่ถ้วย ประมาณหนึ่งถ้วยนะคะหนึ่งถ้วยนะคะถ้ามี มีหลายคนนะ เราก็จะมีหลายถ้วย จะมีเยอะ ขออภัยนะคะ นี่ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พริกกระแรง นี่นะคะเสร็จแล้วจากแกงคั่วส้มผักบุ้งของเรากับเนื้อไก่ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ นี่นะคะเราก็ใส่ เราก็อธิบายไปเรียบร้อยว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นแกงคั่วส้มไก่นะคะ รสแซ่บๆเลยนะคะอร่อยค่ะอร่อยค่ะร้อนๆร้อนๆเลยค่ะ ร้อนเลยเลยอร่อยอร่อยแล้วก็ร้อนๆนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่ความสุขนะเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ สาธุค่ะ